พี่ก็หาทางพี่
หาคนได้กินเราละ
ผู้บอกพี่ก็หาว่า
เมียอยากกิน เขียวทั้งสองเลย
แถว
โอ้อันนี้ของแท้นี่ของแท้อันนี้โอ้ดี
ของแท้เพราะว่า
โอ้อันนี้หากมันแมนแมนก็ตาดีแถวว่าพอลุงเนาะ ก็สิเบิด
เอาแล้วเพิ่นกินโลดเพิ่นกินโลดเพิ่นกินเพิ่นกิน
ไปยังบอก
ทางพี่ก็หาทางพี่
หาคนได้กินเราละ
ผู้บอกพี่ก็หาว่า
เมียอยากกิน
รอดรอดมาเนี่ยของเราคนละหน้าที่เรา
<laughs>
รอดรอดมาเนี่ยของเราคนละหน้าที่เรา
เกิดเป็นนางฟ้าเทวดาผมจะมาเกิดเป็นมนุษย์
เอาเอา ดิ
คอยพกพก พก
อืมกระดูก
คือบ่บอก เอ้าผู้นึงก็บอกว่ามาทางพี่ก็หาทางพี่
หาคนได้กินเราละ
ผู้บอกพี่ก็หาว่า
เมียอยากกิน
แล้วกำลังดูยาแล้วรอเก็บดู เก็บดูได้แล้วครับรอใส่ถู ล้างล้างดูกัน
ยัน
ตาดีแท้วะ
ไว้ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
บ่เคยเห็น
ก็หากันได้หรอกไปกัน
จะได้
กินอิ่มๆเลย
มีบ่
กิน
กินกินตอนลงมาทีเพิ่นก็สิล้างล้างแล้วเพิ่นก็ไป
ต้องต้องต้องเฮ็ดโอ้เอาไปฝังนำกัน
ฝัง
หน่อยเดียว บอกแล้วไปสูงเอาไปยามมัน เรียกไปเออ
อืมกระดูก
เอาไว้ เอารถรถ ของเราคนละคนละหน้าที่เรา
ดีครับ แล้วกำลังดูกยาแล้วรอเก็บดู เก็บดูกได้แล้วครับรอเอาใส่ถู
จะได้พยายาม
ล้างล้างดูกัน ได้หากกันว่าคันว่าเห็น
จะว่าได้ยินได้ว่าเว้ยตาย
แต่ว่าได้ขึ้นไปติ
มันหายากยายมันบ่เห็น
บ่แล้ว
เออบ่เห็น
เลยขนาดแข้วเต็มปากอยู่
ตายก็เป็น
กับมันบางทีไฟก็สินั่นเนาะไฟ
เดี๋ยวพอไปเรื่อยบาทเนี่ยไม่ได้ เกียงเกียง ไม่หายจะเที่ยวไหน จะได้
กินอิ่มๆเลย
กินวีบ่
กิน
คือบ่บอกแต่ เอ้าผู้นึงก็บอกว่ามาเพิ่นก็มากินในร้านนะ
เออยันอาจารย์ให้เดี๋ยวว่างหน้า
ลงไป พูดมาหาคนอีกข้าหนึ่งก็ได้ไม่ยากหรอก
การมาเก็บดูกหญ้าครับ ไปล้างแล้ว ล้างแล้วล้างดูกหญ้าแล้วก็สิเบิด
เอาก็ไปกินไว้เถอะ
อาสงสงคนละ
เอา
ให้เพิ่นกินโลดให้เพิ่นกินโลด
บัน
เออเพิ่น
กินให้เพิ่นกิน
ไปอัดกอก
ไปยังหรอก
อืมอัดกอก
เดี๋ยวพอไปเรื่อยบาทเนี่ยไม่ได้ กินซะลูกกินซะกินซะเออเอาย่าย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 มาให้หรอกเอากินซะ มาข่อยมาข่อยไปให้มันได้
<laughs>
ย่านอาจารย์ให้
คอยพก พก
เอาเก็บเก็บมาเลย
พก พก
หน่อยเดียว
ก็สิเบิด
กินไว้
อาสงสองคน
แล้วเพิ่นกินโลดเพิ่นกินโลดเพิ่นกินเพิ่นกิน
ไปยังบอก แขน
ตาดีแท้วะ
ไว้ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
บ่เคยเห็น
ก็หาก็ได้ดอกไปกัน
แขน
ตาดีแท้วะ
ไว้ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
บ่เคยเห็น
ก็หาก็ได้ดอกไปกัน
รถรถมาเนี่ยของเราคนละคนละหน้าที่เรา
แขน
ตาดีแท้วะ
ไว้ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
บ่เคยเห็น
ก็หาก็ได้ดอกไปกัน
สวดเราเพิ่นเสียไป
มาส่งทุกคนนะบัดเนี่ย สงกรานต์ปีหน้ายี่สิส่งกินนี่บัดนี่
การมาเก็บดูกหญ้าครับ ไปล้างแล้ว ล้างแล้วล้างดูกหญ้าแล้ว
สวดเราเพิ่นเสียไป
มาส่งทุกคนนะบัดเนี่ย สงกรานต์ปีหน้ายี่สิส่งกินนี่บัดนี่
การมาเก็บดูกหญ้าครับ ไปล้างแล้ว ล้างแล้วล้างดูกหญ้าแล้วเอาเอา
ปันลงมาที่เพิ่นก็สิล้างล้างแล้วเพิ่นก็
ต้องต้องต้องเฮ็ดโอ้ไปฟังน้ำกัน ตาดีแท้วะ
ไว้ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
บ่เคยเห็น
ก็หาก็ได้ดอกไปกัน ได้หากันว่าคันว่าเห็น
จะว่าได้ยินแล้วว่าเว้ยตาย
แต่ว่าได้ขึ้นไป
หายากยายไม่เห็น
เออบ่เห็น
เขียวเต็มปากอยู่
กับเป็นบางที่ไฟก็สินั่นเนาะไฟ แม่นบ่ ยี่หลีบ่
คอยพอกพอก พอก
ได้หากันว่าคันว่าเห็น
จะว่าได้ยินแล้วว่าเว้ยตาย
แต่ว่าได้ขึ้นไป
หายากยายไม่เห็น
เออบ่เห็น
เขียวเต็มปากอยู่
กับเป็นบางที่ไฟก็สินั่นเนาะไฟ
คอยพกพก พก
แขนขาเรา
ตาดีแท้วะ
ไว้
ให้เราบ่
ได้ไหนเจ้าเด้อ
ตาดีแท้วะ
ให้เราอันนึง
บ่เคยเห็นบ่
<laughs> ก็มาก็ได้ดอก <laughs> ไปกัน
เอาที่มาเนี่ยปวด มันเป็นตั้งฝ่ายสวรรค์ผุนเนาะ บ่บ่แม่นดอกมนุษย์มันบ่ยากตัวปากยาก
คือบ่บอกแต่ เอ้าผู้นึงก็บอกว่ามา
แล้วกำลังดูกยาแล้วรอเก็บดู เก็บดูกได้แล้วครับรอเอาใส่ถู ล้างล้างดูกัน